หนูก็เคยถามเขานะคะว่า ชีวิตติงคอย up level ขึ้นอีกแล้วตะกี้ติงให้รักกันตอนนี้ติงให้มีลูกนำกัน <laughs> up level มันบ่แต่งกับสิติดตามคือเก่าจนลูกบวชโอ้ยพี่แมม คนขอนแก่นน่ารักอยู่แล้วค่ะติดน้องแอนกับน้องบอยมาก หาปีอีเมียสิยูฮอดบ่ละอีเมียเจ็ดสิบแล้ว หก confirm แล้วค่ะปอกุ้งเผา แต่วันนี้ดูใส่ชุดแล้วหลวมจริง
มันไม่หมดสักทีวะตองหลวงก็ซื้อมาใหม่
แกบอกว่า คำตอบของแกก็คือว่า
เนี่ย
แก
เออมันทำไมเยอะจังวะ
แกไม่รู้หรอกว่าข้างวันข้างหน้ามันคืออะไรมันมัน
อืม
มันจะมีโอกาสไหมแต่แกบอกว่าพี่พี่มีความรู้สึกว่าสักวันมันต้องได้คุยกันอยู่แล้ว คุยกันคือในฐานะแบบไหน คุยกันคือแอนต้อง แอนต้อง
นี่นี่โรงแรมอีตองใช่ไหมใช่ไหมตอง
แอนต้องมาแบบ
สมมติโรงแรมมันวันหล่นไหมปิดฟังรถพอ
แอนต้องมาแบบว่า พี่รู้ได้ยังไงว่าว่ามันจะเป็นแบบนี้
อกค่าเชื่ออย่างดี
ก็ไม่รู้
เข้าไปปุ๊บแม่งไม่ได้กินยาสูบ
แต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่า
บอกว่าให้ลงไปเบิ้งกับประกาศลงไป
มันต้องได้คุยกันแล้วมันต้องมีวันนี้อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ฮะ
คือหมายถึงว่าจุดเป้าหมายความหมายของเราอ่ะค่อนข้างที่จะชัดเจน
อ๋อ
เหมือนแกก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้เจอหนูในวันนี้ อืม แล้วหนูก็ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้เจอคนคนหนึ่งที่หนูไม่ได้คิดว่าจะเป็นพี่บอย หนูแค่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวหนูแล้วก็รับหนูได้ในสิ่งที่หนูเป็น แล้วก็พร้อมที่จะแบบสู้แล้วก็ยืนเคียงข้างไปด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่ที่หนูคิดแต่หนูแค่ไม่ได้มองว่าพี่บอยเป็นคนนั้น เฉยๆอืม
อะไรเห็นทุกที่มา
แต่แกก็แบบเหมือนแต่แกเล่าอ่ะสิเล้งเล้งเป่าไว้ว่ามันต้องเป็นข่อยยังสิแหม่ เออหรือเปล่ากับบ่รู้ อืม พยายามนะเออนั่นแหละมันก็เลยเหมือนกับว่าหนูในคำที่หนูพูดอะ ในบางทีแกจะเป็นคนที่ไม่พูดแต่แกเป็นคนที่ทำให้เห็นว่า ว่ามันเป็นยังไง แม้กระทั่งกับหนูความรู้สึกห่วงหนูมากแต่ก็ไม่พูดไม่บอก แต่บางทีเราก็อยากได้ยินอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีคำเราก็จะมีการตกลงกันแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆว่า พี่ไม่ได้นะบางทีพี่ก็ต้องพูด
ไหนได้ของเล่นหรือยัง
อืม เพราะหนิงก็อยากได้ยิน